สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีเมษหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษประจำเดือนเมษายน 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับคนทั้งหมด ขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สุขสันต์วันเกิดชาวราศีเมษทุกคน ขอให้ราศีเมษมีความสุขมากๆ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนารวยๆเฮงๆปังๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ Happy Birthday ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนเกิดของชาวราศีเมษจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษ ปีใหม่ไทยพอดีเลยนะ จุดเปลี่ยนแปลงเนาะ ในทางดวงเนี่ย บางตัวก็เพิ่งจะ เริ่มสตาร์ทในช่วง เมษายนนี้แหละนะคะ เอฟเฟกต์อะไรที่มัน เข้มข้นก็จะเริ่มในเดือนนี้อ่ะ มาดูซิมีอะไรบ้างนะ The Empress นะคะ ไพ่ Death 9ถ้วย King of Swords 7ถ้วย 5ถ้วยนะคะ7ไม้ Queen of Cups 6ถ้วยแล้วก็ The Tower โอ้ อะ จริงๆแล้วเหมือนแม่หมอก็เปิดเมื่อคืนนี้นะคะแต่ไม่สามารถทำการอ่านได้นะ มันมีจุดอะไรที่ มองแล้ว เดือนนี้ราศีเมษต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ด้วยความที่มันเป็นเดือนของเทศกาล แล้วอาจจะมีการเดินทางกันเยอะนะทั้งหมดเลย ดังนั้น ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะหรือว่าเราต้องดูในถ้าเกิดเราใช้รถในการเดินทางเนี่ยจำเป็นจะต้องตรวจเช็คสภาพรถให้ดีๆนะก่อนที่จะออกเดินทางทำอะไรให้ใช้สติมากที่สุด ให้ระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ หรือบางทีในช่วงเดือนนี้มันอาจจะมีอะไรที่เป็นกระทันหันที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนเร่งรีบ หรือใจร้อนได้ด้วย ด้วยความที่อากาศมันร้อนนะคะ ก็อาจจะมีการปะทะคารมกันได้ อันนี้ต้องระวัง บางทีระเบิดอารมณ์ใส่กันกับคนข้างนอก แต่ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า สมมติว่าไปขับรถฉวัดเฉวียนใส่กันที่ถนนนะคะ เราไม่รู้ว่าในรถนั้นมันมีปืนหรือมีอะไรหรือเปล่าที่น่ากลัวนะคะ ดังนั้นควบคุมอารมณ์และสติให้ดีๆ ช่วงจังหวะนี้มีอะไรขอโทษไว้ก่อนนะคะ ให้ใจเย็นๆให้นิ่งมากที่สุด รู้ว่ามันขัดแย้งกับชาวราศีเมษนะ เพราะว่าราศีเมษจะเป็นกลุ่มชาวธาตุไฟนะคะ แล้วเป็นต้นธาตุไฟอ่ะ มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ ในตัวของธาตุไฟ แล้วเป็น เหมือนดวงเมืองด้วยเนาะ ดังนั้นใจเย็นๆนะคะ บางทีไพ่เซตนี้อาจจะหมายถึงดวงเมืองก็ได้ ในดวงเมืองเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้น หรือการทะเลาะขัดแย้งการอภิปรายต่างๆนานาที่พยายามที่จะล้มสภาก็ได้นะคะ หรือทำอะไรก็ได้ที่หมายถึงการปฏิรูปหรือเปลี่ยนแปลง หรือมีอะไรที่ขัดแย้ง ภายในระดับสภาแบบนั้นไปเลยก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศของเรา โอเค ดังนั้นเดือนนี้ตั้งสติดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่ ราศีเมษตัดสินใจที่จะตัดจบ หรือตัดสินใจว่าไม่ไปต่อแล้ว อาจจะหมายถึงในตัวของธุรกิจก็ได้ ดูแล้วมันขาดทุนน่ะ หรือว่ามันมองเห็นอนาคต ไม่ค่อยโอเค มองไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจนคุณอาจจะ ล้มเลิกหรือมีการเปลี่ยนแผนก็ได้นะคะ หรือในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ เราไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม ดังนั้น จำเป็นจะต้องมีแผน1แผน2ไว้ด้วยนะคะ แผนสำรองไว้ด้วย เพื่อที่จะเวลาเกิดเหตุการณ์เหล่านั้น เราจะได้รับมือทัน เริ่มต้นเรามาดูที่การงาน การงานเป็นยังไงนะคะ เดือนนี้งานเป็นอะไรที่ฉุกละหุกมากๆนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกระทันหัน หรือว่ามีการล้มเลิกก็ได้ มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นนะคะ ให้ระมัดระวังการมีปากเสียง ในที่ทำงาน หรือเกี่ยวข้องกับงานทะเลาะอย่างเงี้ย อันนี้ต้องระวังนะคะ สำหรับบางคน ราศีเมษบางคนนะคะ อาจจะ ถ้าเกิดเราทำงานภายใต้องค์กรหรือเป็นลูกจ้างใครบางบริษัท ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า มันจะไปไหวหรือไม่ไหว คือแม่หมอมองว่าเราจะต้องเห็นอะไรล่วงหน้ามาแล้ว แต่ตอนนี้ มันเหมือนระหว่างทางเราฮิวใจเรามาตลอดหรือว่าองค์กรนั้นพยายามฮิวใจพวกเรากันมาตลอดเพราะว่าอย่างพวก ระดับสูงเขาก็ต้องถูกจ้างเหมือนกันน่ะเขาก็ฮิวใจตัวเขาเองด้วยนะคะแต่ทีนี้บางกิจการน่ะไปไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ อาจจะมีการเลิกจ้างได้ อาจจะมีเรื่องราวช็อกๆที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้น ตั้งสติให้ดีๆนะคะ อันนี้สำหรับบางคนนะไม่ใช่ทุกคนแต่ ถ้าเกิดแบบงานเรายังปกติยังได้ทำยังอะไรอยู่นะมันหมายถึงว่า เรื่องที่มีเข้ามามันอาจจะเร่งรีบรวดเร็วนะคะโปรเจกต์บางอย่างกระทันหันหรือคุณได้งานไฟไหม้งานด่วนอะไรแบบนี้เข้ามาแล้วก็ เราอาจจะเกิดสภาวะของอารมณ์ร้อนได้ง่ายทั้งหมดมันมีโอกาสที่จะทะเลาะกันมีปากเสียงกัน นะคะดังนั้นควบคุมในเรื่องของอารมณ์ The Empress มาใจเย็นมีเมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแล้วตัวคุณเป็น The Empress นะคุณใจเย็นคุณมีเมตตาคุณเป็นผู้ใหญ่นะคะในช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการ ปิดจ็อบตัดจบอันไหนที่มันขาดทุนอันไหนที่มันไม่เป็นกำไรหรือเป็นช่วงจังหวะที่พวกเรา เคลียร์ในเรื่องของปัญหาเก่าๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้ อย่างเช่นเอกสารเก่าเคลียร์หรือปัญหา เกี่ยวกับ งานที่มันค้างค้างอาจจะเอาขึ้นมาเคลียร์กันเพื่อตัดจบนะคะแล้วก็ อาจจะไม่พูดถึงมันอีกแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เอาของในสต็อกเนี่ยออกมาขายโละสต็อก ออกมาขายขาดทุนก็ขายไปเลยนะคะไม่ใช่ขายครึ่งราคานะคะอาจจะขายแบบ1/4ไปเลยเนี่ยราคาเนี่ยราคาต่ำกว่าทุนนะคะ knock out sale อะไรแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือว่าในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีงานอวมงคลอะไรที่เกิดขึ้น กับ คนที่ทำงานของเราคนที่เกี่ยวข้อง partner ที่เราดีลก็ได้นะคะ แล้วก็ในตัวเราเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางต่างๆนะคะหรืออุบัติเหตุอะไรที่ไม่คาดคิดการตกจากที่สูงหรืออะไรที่มันตกลงมาจากที่สูง หรือการเดินทางบนถนน บางเส้นทางนะคะสำหรับใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ มันอาจจะมีอะไรถล่มอะไรร่วงมาเนี่ยต้องระวังนะคะ หรือว่าการที่เราไปทำงานแล้วเราต้องขับรถเยอะๆใช้รถเยอะๆหม้อน้ำรถโอเคอยู่หรือเปล่านะคะอันเนี้ยต้องระวังมันอาจจะมีอะไรที่แบบฉุกละหุกที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่คุณจะต้อง เร่งรีบที่จะแก้ไข ในช่วงจังหวะนี้งานเราอาจจะยังคุก อยู่กับงานเก่าๆแก้ไขหรือจัดเอกสารเก่าเคลียร์เอกสารเก่าทิ้งก็ได้สำหรับบางคนถ้า ยังไม่ถูกเคลียร์มันออกไปนะคะ หรือ อาจจะมีความรู้สึกถึงพลังงานที่มันไม่ค่อยดีวิญญาณ อะไรที่อยู่ที่ทำงานนะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณสัมผัสได้ที่คุณรู้สึกนะคะหรือเขาเข้ามาขอส่วนบุญ ก็จำเป็นที่จะต้อง ทำบุญให้นะคะ เล็กๆน้อยๆอะไรก็ว่าไป ในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็น จุดที่สำคัญเหมือนกันมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับคุณ ที่คุณตัดสินใจจะเคลียร์อันไหนที่มันไม่โอเคนะคะทิ้งไปเพื่อเปลี่ยนเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ให้มันดีกว่าให้มันดีขึ้นนะ เป็นช่วงจังหวะที่ขยันหาช่องทางนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงในช่วงจังหวะนี้ถ้าสมมติว่าเราค้าขายเนี่ยเราต้องขยันมากเป็นพิเศษต้องหาอะไรที่ใหม่กว่านะคะ เหนือกว่าคู่แข่งใหม่กว่าเร็วกว่า ถ้าเกิดมันเพิ่งฮิตนะคะ มันจะเตรียมซาแล้วนะ มันหมายความว่าคุณจะต้องเป็นผู้นำเทรนนะคะเป็นผู้นำตลาดคุณจะมาเอาของเก่า แฟชั่นที่มันคือมันจะเลิกฮิตกันแล้วอะมาขายไม่ได้นะราศีเมษต้องเป็นผู้นำอะคุณจะเป็นอะไรที่แหวกแนวฉีกแนวคุณจะมาก่อนเพื่อนเสมอ เป็นแบบนั้นนะคะ อ่ะต่อมาที่เรื่องของการเงินการเงินเป็นยังไง การเงินในช่วงจังหวะนี้เราอาจจะใช้จ่ายเงินเยอะนะคะมันอาจจะขาดสภาพคล่องได้มันอาจจะลากยาวมาแล้วทีนี้ในช่วงเทศกาลน่ะยิ่งเป็นช่วงที่คุณจะต้องจับจ่ายใช้สอยเยอะขึ้น แล้วดูเหมือนว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายนะคะรายจ่ายที่เกิดจากอะไรที่มันผุพังที่คุณจะต้องเปลี่ยนหรือจะต้องซ่อมอาจจะเป็นซ่อมกระทันหันก็ได้หรือต้องเปลี่ยนกระทันหันก็ได้นะคะ เหมือนเรา ใช้มาพยายามใช้ถูไถถูไถมา อย่าเพิ่งพังเลยอย่าเพิ่งพังเลยแต่ว่าถึงเวลา น้องเขาตุยแล้วนะคะเราก็ต้องได้เปลี่ยนอาจจะหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับรถอะไรที่เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือ อาจจะมีการที่จะต้องไปซ่อม เกี่ยวกับพวกหลังคาถ้ามีเหมือนพายุฝนฤดูร้อนอะไรมาแบบนี้ อันเนี้ย ก็ตอนนี้มาฝังไว้ก่อนสำรองเงินไว้ด้วยนะคะ แต่คุณยังมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ายังมีลูกค้าก็ได้นะคะหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยหนุนคุณอยู่คอย support คุณอยู่นะคะไม่ให้คุณอดอยากแน่นอน ทำให้คุณยังสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ แต่ หลักๆเนี่ยมันมีรายจ่ายเยอะนะเดือนนี้ทุกคนแหละแม่หมอมองทุกราศีแหละมันจะมีรายจ่ายเยอะ เดือนนี้เพราะว่าเราจะต้องเดินทางท่องเที่ยวหรือไปพบครอบครัวหรือมีรายจ่ายอะไรที่มันเยอะนะคะหรือบางคนน่ะรับเงินเป็นรายวันพอวันหยุดเทศกาลเยอะๆเราก็ไม่ได้เงินอย่างเงี้ย อ่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะดังนั้น ประหยัดไว้ก่อนดีที่สุดนะคะเดือนนี้ ราศีเมษบอกอะไรเนี่ยแม่หมอนะคะใจเย็นๆมันเป็นช่วงเปลี่ยนผัน ปีนี้เหมือนคุณจะพยายามจัดอะไรหลายๆอย่างให้มันเข้าที่เข้าทาง มากขึ้นนะคะมันอาจจะใช้เวลาหลายเดือนนะคะในการที่คุณจะจัดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณให้มันลงล็อกให้มันมีการเปลี่ยนแปลง แม่หมอมองเห็นว่าเหมือนคุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจเหมือนคุณจะเปลี่ยน ในเรื่องของการงานเหมือนคุณจะเปลี่ยนหรือคุณคือพยายามที่จะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะพยายามแล้วนะคะที่จะทำอะไรเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันติดด้วยอะไรไม่รู้แต่ในช่วงเดือนนี้เหมือนเราอ่ะมีใจฮึกเหิม เราแบบคัตออฟตัดจบไปเลยเหมือนบังคับตัวเองละ มันหลายเดือนเกินไปละมันนานเกินไปแล้วไม่ได้มันต้องเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวนี้ เป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้น การเปลี่ยนอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง มี The Empress อยู่ตรงนี้เห็นไหม แม่หมอมองว่าคุณมั่นใจนะคะ แล้ว The Empress ก็คือ เศรษฐินีนะ คุณก็ มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมีเงินมีทองมีต่างๆนานาถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นไฮโซนะคะหรือเป็นผู้ชายก็ได้ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็อาจจะมีนารีอุปถัมภ์คุณนะ มันมีอะไรที่ถึงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนบางทีเราไม่เปลี่ยนสักทีจักรวาลมาบังคับให้เราเปลี่ยน ไม่งั้น ชีวิตเรามันอาจจะต้องอยู่อย่างยากลำบากต่อไปหรือว่ามันไม่ไปถึงฝันสักทีนะคะบางคนเนี่ย ตัวเราเองน่ะยังไงก็ไหวให้ไปอยู่ในสถานการณ์แบบไหนเราก็อยู่ไหวนะคะความอดทนมันมีเยอะนะคะแต่ทีนี้บางทีน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความสำเร็จน่ะ เขาไม่อยากให้คุณจมอยู่แบบนั้น เขาต้องหาวิธีทำให้คุณเนี่ยไปสู่จุดที่มันดีกว่านะคะ ดังนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ตั้งสติเข้าไว้ที่สำคัญแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะดึงศักยภาพในตัวเราเนี่ยออกมาใช้ให้เต็มที่มากที่สุด บางคนทำงานเป็นลูกจ้างเขา ไม่เติบโตสักทีนะคะแต่งานเยอะๆนะคะไม่เติบโตสักทีพอถึงเวลาบริษัทเลิกจ้างหรืออะไรใดๆหรือมีเหตุการณ์ใดก็ตามที่ทำให้จะต้องหางานอย่างอื่นทำเพิ่มนะคะ หางานใหม่หรือสร้างอาชีพขึ้นมาเองกลับกลายเป็น มีฐานะที่ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นเติบโตมากยิ่งขึ้น แบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะบางทีเราก็ทนอะเราก็เหมือนจับจ่ายใช้สอยแต่พอดีนะคะ แต่บางคนน่ะไม่ได้เกิดมาเพื่อ ที่จะมาเป็นแค่นี้นะคะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของความรักนะความรักเริ่มต้นที่คนมีแฟนราศีเมษเป็นยังไงนะคะ ราศีเมษคนมีแฟนช่วงจังหวะนี้แฟนก็ขยันมากๆนะคะทำแต่งานง่วนอยู่กับงานไอ้เราก็ง่วนด้วยนะคะเกี่ยวกับงานความรักยังมีอยู่ที่พวกคุณทีนี้ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆหรือว่าเรื่องเก่าๆอาจจะมาทำให้พวกเราเนี่ย ทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความเจ้าชู้การไม่ไว้วางใจกันและกันหรือการพูดตะคอกใส่กัน ไม่แคร์ความรู้สึกกันมันอาจจะทำให้ เสียใจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้อาจจะมีพวกรายจ่ายหรือเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหานะคะเกี่ยวกับชีวิตคู่ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มองว่าอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดหรือว่าการพยายามที่จะให้ความรักมันไปต่อเนี่ย มันต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ใครที่มีลูกก็ลูกก็ยังเป็นโซ่ทองคล้องใจแม่หมอว่าเดือนนี้คุณโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะว่าไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมาก emotion ของคุณเดือนนี้ มันค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นควบคุม ดูแลสภาพอารมณ์ของคุณให้ดีๆแต่มี The Empress อยู่ตรงนี้นะคะ มีปัญหาอะไรคุยกับแม่ได้นะคะหรือว่าพยายามทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างมีเมตตาใจเย็นใจดีนะคะ มีหลายอย่าง เกี่ยวกับความรักในชีวิตคู่ของคุณเนี่ยที่อยากจะให้เป็นอยากจะให้มีหรือคาดหวังในความสัมพันธ์แต่มันมี The Tower ขึ้นมานะคะให้เรามาระวังการทะเลาะกันการมีปากเสียงกัน อันนี้ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ตลอดนะคะในช่วงเทศกาลที่จะต้องเร่งรีบ ต้องใช้เงิน แล้วก็ ต้องคุยกันว่าจะไปบ้านใคร จะไปเที่ยวที่ไหน เนี่ยมันก็มักจะเกิดเรื่องแบบนี้นะคะแล้วก็ระหว่างทางคนก็เยอะไง จะเข้าห้องน้ำทีนะคะไปซื้อของทีคนเยอะพลุกพล่านไปหมดมันเป็นเทศกาลน่ะ ก็มีแนวโน้มหงุดหงิดได้ง่ายนะคะดังนั้นควบคุมในสภาวะอารมณ์ของเราให้ดีๆใจเย็นๆเข้าไว้ ถ้าเขาใจร้อนเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเพราะสภาพแบบนี้นะคะ ขอให้เรานิ่งเข้าไว้ มาดูในการ์ดนางฟ้านะความรักราศีเมษคนมีแฟนจะเป็นเช่นไร เดือนเมษายนนี้นะคะ Express your love แสดงออกไปซึ่งความรักให้เขารู้นะคะ ความรัก มีต่อกันอย่าเก็บไว้นะคะคำพูดดีๆหวานๆอย่าเก็บไว้ ระเบิดใส่เขาเลยนะคะ <laughs> ระเบิดความรักแสดงออกความรักให้เขาได้รู้ไปเลยไม่ใช่ระเบิดแต่อารมณ์การทะเลาะกันด่ากันอะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องของความรักให้แสดงออกไปให้เขารู้เลยนะมันมีแนวโน้มของความเขินอายหรือไม่กล้าหรือมีอะไรบางอย่างที่ เราไม่กล้าที่จะบอกเขา ในช่วงนี้จำเป็นนะคะถ้าไพ่ออกมาแบบนี้ อย่ามัวแต่นิ่งๆนะคะบางที นิ่งมากเขาไม่ค่อยฟิน ต้องจัดชุดใหญ่ให้สักหน่อย อ่ะต่อมาที่ราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่แข่งเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรัก แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเราเองน่ะก็มีตัวเลือกด้วยมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะมีใครบางคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เช็คเรตติ้งกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็ถ้าใครมีความลับอะไรที่เก็บไว้มีแนวโน้มจะจับโป๊ะได้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครเจ้าชู้หรืออะไรยังไงที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณจะจับโป๊ะได้ แล้วก็เกี่ยวกับความรักเราอาจจะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงก็ได้เนาะ เกี่ยวกับคนที่เรา คุยอยู่เนี่ยที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่าคุณมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามา ถ้าเกิดเขาทำไม่ดีอ่ะมันมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะเปลี่ยน ไปชอบคนอื่นได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะแล้วก็เดือนนี้เรามีเสน่ห์มากๆมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะ ไม่ใช่คนสองคนอะไรแบบนี้มีมากกว่านั้นนะคะ มาดูในการ์ดนางฟ้ามีอะไรจะบอกจะแนะนำเนาะชาวราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Soulmate พลังงานเนื้อคู่ soulmate เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะมีโอกาสที่จะพบเจอเนื้อคู่พบเจอ soulmate ของคุณในช่วงจังหวะนี้ใครที่เข้ามาแสดงออกกับคุณเยอะๆหรือเราอาจจะเพิ่งเจอกันก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับเรานะคะ ในเดือนนี้ถ้ามีท่าทีที่เปลี่ยนไปหรือขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นเนี่ยมันมีแนวโน้มเนาะว่ามันอาจจะเป็นพลังของ soulmate ก็ได้ที่ดึงให้พวกเราเนี่ย เข้ามาสานสัมพันธ์กันเยอะขึ้นนะคะ อ่ะต่อมาที่คนโสดราศีเมษเป็นยังไงนะคะเดือนเมษายนนี้ คนโสดราศีเมษต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะคะเหมือนกันเลย ช่วงจังหวะนี้คุณมีเสน่ห์นะคะ พลังงานแห่งความรัก มาลงอยู่ที่คุณมงลงที่คุณนะคะ มีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ เกี่ยวกับความรัก รวมถึงสเปคของเราก็มีเยอะแยะมากมาย คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรานะเขาอาจจะเป็นคนที่ friendly นะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้หรือเปล่า มี FC แฟนคลับเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็มองว่าอาจจะมีคู่แข่งในความสัมพันธ์ รวมถึงอาจจะมีคนเก่าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา หรือว่ามีโอกาสได้เจอ ได้ติดต่อได้พูดคุย หรืออาจจะเป็นคนที่เราเคยแอบชอบเก่าๆก็ได้ ที่อาจจะวนเวียนกลับมาทำให้เราได้พบเจอกันนะคะ แต่บางเรื่องนะก็ต้องบอกว่าถ้าใครซ่อนอะไรไว้ ถ้าใครที่เรามองว่าดีดีๆนะคะ เราอาจจะไปเห็นอะไรที่ มันหลุดออกมาก็ได้ อาจจะจับโป๊ะจับหล่มได้คือ อาจจะมีความบังเอิญนะคะ อย่างเช่นปัดเฟซไปอยู่ดีๆ เห็นรูปใครบางคนคู่กับใคร หรือใครมีครอบครัวแล้ว หรืออะไรยังไง มันจะโป๊ะนะคะ ในช่วงเดือนนี้ มองว่าในเรื่องของความรักอะยังมีคู่แข่งอยู่ แล้วก็ตัวเราเองก็ยังคงเลือกอยู่นะคะ คนโสด แต่ก็มีโอกาสให้ได้เลือกนั่นแหละ มีคนเข้ามาจีบเรานะคะ ไม่ต่ำกว่า2คนแน่นอนนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกับคุณ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องค่อยๆเลือก ค่อยๆดู คนไหนที่คุณรู้สึก ว่าใช่นะคะ รวมถึงพลังงานคนเก่าๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ดูในส่วนของการนางฟ้าความรักราศีเมษคนโสดจะเป็นเช่นไร เมษายนนี้นะคะ Worth waiting for มันคุ้มค่าแก่การรอคอย บางช่วงจังหวะไม่ต้องรีบเร่งนะคะ เร่งมากๆเหมือนตึกที่สร้างอ่ะ มันยังไม่ได้เวลาปูนมันยังไม่เสร็จ ปูนมันยังไม่ ได้อะไรนะ ได้เวลาของมันยังไม่เสร็จตัวของมันนะคะ เร่งสร้างจนเสร็จที่ถมยังไม่นาน มันอาจจะ แบบนั้นเป็นแบบนั้นก็ได้ ถ้าโครงสร้างมันไม่ดีมากพอ ความแข็งแรงมันก็ไม่โอเคนะคะ ความรักเหมือนกัน ดังนั้นค่อยๆดูนะคะ อย่ารีบเร่ง อย่าเพิ่งตัดสินอะไร ค่อยๆดู อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่นกับเขา อย่าเพิ่งไปรู้สึก รักเขามากๆนะคะ ค่อยๆดูนะคะ มันคุ้มค่าแก่การรอคอย ถ้าเดือนนี้ มันยังไม่ลงตัว มันยังไม่ใช่ คนที่เราคาดหวังยังไม่ได้นะคะ หรือยังไม่ได้เจอกัน หรือยังไม่พบเจอกันสักที แต่เขาก็บอกว่ามันคุ้มค่าแก่การรอคอยนะ ในช่วงจังหวะนี้ทำตัว สวยๆ ทำตัวดีๆเข้าไว้ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เช่นกันนะคะ ทำตัวดีๆเข้าไว้ มีเมตตาใจดี ใจเย็นนะคะ ดึงดูดพลังงานของความรัก ปล่อยวางในเรื่องของการเห็นแก่ตัวนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจ ผู้คนรอบข้างเรานะคะ แน่นอนว่า มันเป็นบุญนะทุกคน โดยเฉพาะการเอื้อในสิ่งที่ดีๆ หรือการสนับสนุนคนที่ดีๆนะคะ บางคนน่ะ เราไปสนับสนุนเขาไปเข้าพวกกับเขาแต่เขาอ่ะ อาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้ ไม่ดีคือยังไงนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ้ย คนทำผิดกฎหมายอย่างเดียวไม่ดีนะคะแต่บางคนก็ทำถูกกฎหมายแต่ว่าเป็นคนพาลชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่น หรือชอบไปกลั่นแกล้งคนอื่นนะคะ ดังนั้นคุณต้องมองให้ออกว่า ใครที่เป็นคนดีนิสัยอะไรบางอย่างที่ควรสนับสนุนหรือไม่ควรสนับสนุนนะคะ เพราะว่าพอเราเหมือนเราเลือกที่จะ ไปในทิศทางที่ดีนะ มันก็มีแนวโน้มว่าเราก็จะเจอแต่คนที่ดีๆเป็นลักษณะเหมือนเรานะเข้ามา มีโอกาสดึงดูดคนดีๆเข้ามานะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้มันคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนเนี่ยพลังงานความรักกองอยู่ที่คุณนะคะ การที่คุณยังตัดสินใจเลือกใครไม่ได้ มันไม่ผิด เพราะคุณขอสแกนดูชัดๆก่อน ก็ขอให้เดือนนี้นะคะชาวราศีเมษมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ